สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องเฮาครับผม มามานี่ เอาพี่ใหญ่มาบินพี่น้องครับ จัดไป <laughs> พลังเสียงน้อยเสียงใหญ่รวมล้างมานี่พี่น้อง เอาวางหันนะเอาจุฬามาปล่อยถึงลมแห้งบ่ได้นะหมุนลงเลย มื้อนี้ลมแห้งพี่น้องมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ว้าวให้ว่าดังจีโหลดธนูยังได้นะไป สายเติร์ดกับสายเดินช้า เอาขึ้นใส่กันมันนี่ใบมัน เสียงเติร์ดกับเสียงช้าๆนี่มันจะเป็นจังไดใบมันตีกันบ่เนาะเดี๋ยวทดลองเบิ่ง เฮ็ดบุคือหมู่พี่น้องปิดหน้าไว้แฮมหน้าเพราะมันเที่ยวแตแดดนะ มันนี่ออกมาเผาหน้ามันนี่กะ ออกมาเผาคุ้ยได้ลูกมาแหละ ช่วงลมนี่บ่เคยได้ไปไส นอกจากวิทย์ลมนะ ไปลุยกันเลยเฮาจับสัตว์เลยมันนี่ มันจะเป็นจังไดหน้างานมัน ใบมันสิตีกันบ่ ขึ้นได้ลูกเอ้ยขึ้นได้ เฮ็ดได้เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยพี่น้องเฮ็ดเร็วบ่นักหัวพี่น้องบ่นักหัว พอดีพอดี แต่มันเริ่มอ่อนนะ โอ้ย เฮ็ดลูกเฮ็ด แล้วลมมันนี่ คือเทิงเลยเบิดลม เขาเลยยังไล่เสือกบ่ไกล โอ้ เออขึ้นแล้วทั้งนั้นกับผู้ เฮ็ดลูกเฮ็ด เดี๋ยวไปไล่ก่อนพี่น้อง ส่วนกระตุกนี่จะเป็นเชือกว่าวจุฬามาปล่อยเช้านี่ถึงลมแห้งบ่ขึ้นนะ ว่าวจุฬาร้อยเซนกับร้อยซาวขาสั่นนะ ตัวเขาติดกระดาษใหม่นะ แต่ยังไม่ได้ปล่อยตัวใหม่นะ พูดเสื่อง ตัวใหม่ตัวเขาปล่อยบ้านนี่พร้อมลุยนะ Pheng Banna พร้อมลุยนะ สายบวกนะ ขึ้นแต่ว่าธนูขาดแล้วตกลงมาเลยหมุนคว่างลงมา ยังไม่ได้ซ่อมเดี๋ยวปล่อยตัวใหญ่ก่อนไหม พูดให้แต่หัวคนดำขมมขมมอยู่ ท่านนักปล่อยวาวนะช่วงลมมีนี่ รีบเก็บกำไว้ <laughs> โอ้ยแต่หัวนะ อ่าเดี๋ยวปล่อยไล่เสือกก่อนพี่น้อง กุย สองมิลนักเสือกกับโบแห้งแล้วนี่ เฮ็ด มันใบใบมันสตีกันบ่จักเนาะ <laughs> อุ้ยอย่างบันเลย อุ้ยช่องพลังเสียงพี่น้องเอ้ย เสียงน้อยเสียงใหญ่เอ้ย ไปบางนี้มันจะมาเห่ายังไง อบกินได้ <laughs> โอ้ยตัวน้อยๆนี่กัน มาลมนี่มาบ่ย่านนะวะนี่ สู้เลยสู้อย่างเดียวนี่ ดันไปดันพี่น้อง <laughs> คือเมื่อไวแถวบ้านนี่ เมื่อบ่โดนลม สายธนูขาดลงเลย เออ ประมาณซาวปลายนี่แหละ ซาวปลายนาทีสองพลังเสียงนู่น <laughs> เสือมาปล่อยได้ไหม มึงเท่าไหร่นะ
ขาดนี่
หนึ่ง
ยืดแห้ง
โอ้ยจูดเข้าไหมจูดหน่อยโพดอันนี้ตัวจูดเข้าไหม เออจูดเข้าหลายๆรถเบิ้ง โอ้ยจูดเข้าหน่อยโพดใบอันนี้คือชนะแห้งอะไรนี่ คันเติร์ดนี่เติร์ดแน่นได้นี่ดังไกลได้นี่ ไม่ยังใส่อันนี้ โอ้ยมีอยู่กาวนะจุดใหม่รถ ไป เดี๋ยวน้องพุ่นมาหา สายการบิน <laughs> เติร์ดบอดประมาณหนึ่งสาวปลายนาทีเลย เมื่อวานนี่นะ บ่ย่านนะลมมันจุฬาเอาเอาบ่อยู่เลยจุฬาพวกนั้น <laughs> ขึ้นแล้วมุนลุกมุนลงเลย
จะรอของชาติอยู่บนตัวหนึ่ง
เออ สอง จุฬาร้อยเซนกับร้อยสาว มาลมมาหน่อยมา โอ้เที่ยงคักขนาดเหมือนฮอนบแกงฮอนหูหาง
จะใส่อะไรจังละสองอันน่ะ ลง
โอ้ไม้ทั้งเทิงมันยาวเด้หัวมันนะ
เออ ยังไง ไปอันหนึ่ง
เฮ็ดลูกเฮ็ด
คนละเสียง
ฮะเดี๋ยวไปแต่งธนู น้ำน้องคนกันน้อง <laughs> โอ้ยเสียกนี่ดึงตึงมือเลยโห ดินหาง เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด ขับเคลื่อนเต็มกำลัง มันนี่ลมเต็มที่นะมันนี่ โอ้ขึ้นเที่ยงคักอะไรพี่น้องบัดนี้ สงสัยนักห่าง มันเปลี่ยนกันเอกคักดีเลย จวดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้สี่โมงแล้วพี่น้อง สองเสียงเนี่ยยังนะยังดังอยู่ ลมบ่แห้งนะ ยังบ่มี เสียงใดขาดนะ เฮ็ดลูกเฮ็ด แล่นว่าวหลายจนเมื่อยนะ <laughs> คือเมื่อยแห้งมานี่บวกเครื่องวานนี่ สีหน้าจนซีดพี่น้อง <laughs> บวกทั้งแลนวาวานนี่กับมานี่จนเพลียเลย ว่าวจุฬาเนี่ยสงสัยสิพักไว้ก่อนนะ แลนวานนี่ก็เมื่อยหนึ่งนะเพื่อสิขึ้นนะเพื่อสิแต่งขึ้น เช้านี่ก็ใส่อีกบ่ขึ้นถึงลมแห้งนะ น้องๆเพิ่นก็เมื่อเลยน้องเพิ่นมาลิ้นนำ ยังคนหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งบ่อนเชือกวันที่นี่ไปรีพัง ยังบ่ได้กู้อยู่กระตุกตัวนั้น เชือกเส้นนั้นเขายังบ่ได้กู้ ตึงอยู่นะเชือก แต่เติร์ดบ่ได้บ่บ่เปลี่ยนกันเติร์ดนะเติร์ดแห้งบ่ได้แล้วมันตำกันบ่จัก โอ้ แก่งค้างเซยนะ เสียงใหญ่นี่คือมีสามเสียงนี่แหละบัดนี้นะ อ่ะ ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะมื้อนี้มื้อนี้ลมแห้งเบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์ วันที่สองมื้อนี้ จวดเป็นจวดพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฮะทักทายกันได้พี่น้อง ได้บินอยู่บ่มื้อนี้เนาะ นี่ใส่เบิดมือเลยอันนี้ จุฬาขึ้นบ่ได้เลยจุฬานี่ ขึ้นแล้วหมุนลงเลย ลมมันแห้งนะ ถือลมมาเป็นลูกเป็นลูกหนึ่งหมุนบิ้วลงเลย เดี๋ยวผมพ่อในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปั่นเสียงกลองเลย
สั่งก่อน